วันนี้อยู่กับ Mazda BT 50 Pro นะครับ คันนี้มาด้วยอาการไฟหน้าไม่ติดนะครับ ทั้งสูงต่ำนะครับ เนื่องจากว่าใส่หลอด LED มานะครับ กล่อง BCM ตรวจจับได้ว่ามีกระแสไฟที่ปล่อยไปเกินนะครับ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ ผมสแกนโค้ดนะครับ นี่ฮะ สแกนโค้ดเราจะเห็นโค้ดของ BCM 12 โค้ดนะฮะ แล้วก็โค้ดอีก 1 โค้ดในกล่องตัวนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 13 โค้ดนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับงานไฟทั้งหมดเลยนะฮะ เมื่อเราสแกนโค้ดเรียบร้อยเราสามารถดู list ได้นะฮะ list ของที่เขาโชว์อยู่นะครับ ดูแบบ topology ก็ได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างฉลาดเลยนะครับ ตัวนี้มีการต่อแบบบลูทูธนะครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ โดยการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แยกออกมาเลยนะฮะ ป้องกันครั้งต่อไปจะได้ไม่เสียเงินมากขึ้นนะครับ เปิดตรงนี้ครับไฟหรี่นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ไฟหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ไฟหน้า LED อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะให้เจ๊มายกไฟสูงนะฮะ นี่ฮะเป็นแบบนี้ฮะ ไฟติดทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้ฮะ สูงต่ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ยกสูงฮะ ยกไฟสูงจะเห็นนะฮะ ยกกระพริบครับ ยกกระพริบครับ เหมือนเตือนฮะ เราจะเห็นฮะ ยกกระพริบเรื่อยๆครับ จะได้ดูว่าชุดยกปกติไหมนะครับ นี่ฮะ เราจะเห็นว่าสูงต่ำทำงานครบนะฮะ ดูไกลๆก็ได้ครับ อันนี้เป็นไฟสูงนะครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ โอเคนะครับ ติดครบนะฮะ ใครที่ใช้ Ford นะครับ รวมถึง Mazda BT 50 Pro นะครับ อาการจะเป็นอาการเดียวกันเมื่อใส่หลอด LED นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอด LED ค่ายไหน ถ้าไม่มีระบบป้องกันนะครับ หรืออาจจะไม่มีความชำนาญเฉพาะด้านอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ไฟจะโชว์นะครับ เพราะฉะนั้น เขาจะสั่งตัดระบบไฟออกไปนะฮะ ให้ทำการแก้ไขนะครับ ก็มาหาเราได้นะฮะ เรารับแก้ไขนะครับ ในรถ 2 รุ่นนี้นะครับ